เอาสักตาน็อตสักตา เซียนน็อตเลยนะ เอานั่งนั่ง
ไว้เนี่ย
เอาโว้ยโว้ยโว้ย ฮ้อน
ลองเจอกันเนาะ
ลองเจอมันเจอกันเทีย
ซุ่มด็อกเตอร์นำกัน
อ่ะ
เออ มันจะ
โอ้ยมา
โอ้ยจะตื่น
เอาย่านมันไหม
เอออย่าเพิ่งย่านนะ
เอาย่านมันไหม ยำโพะ
ลุกมาลูก
บ่อยาก
เวลาได้อยู่ได้แล้วอยู่เดี๋ยว 8 นาทีก่อน
5 นาที 6 นาที
ได้อยู่ตาหนึ่งเนี่ย
หมุน
ย่างซ่า
ปึ๊บปึ๊บ สองสอง ปึ๊บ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  ตามอยู่
เกียร์สองเลย
สองสอง ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ยังงามอยู่
สู้ต่อไป
สู้ต่อไป หมากงาม
บาท
เราเล่นดีเด้อ ฮอน นอน ได้ ยังแพ้เราเด้อ
เนี่ย ยังไง เดินนั่นปั๊บ เราเดินนั่นปั๊บ เฮ้ย
สูสี
น็อตเอ้ยบาด ไอ้เบิดก่อนกัน น็อตเบิดนะ เรานั่นนั่น น็อตเบิด
เดี๋ยว
พักเที่ยงนะครับ พักเที่ยง
รอบแรก
อ่ะ
เดี๋ยวตัดสินใจกัน งามมากดีวะ สวยแล้ว
มาแล้วลงล็อกดีว่ะ เนาะ นอนเนาะ เล่นดีว่ะ
เยี่ยมมากเลย
แน่นอนว่ะ ต้องมาไขหัวแล้วเนาะ
เอาเงินได้เลยนี่
ได้แล้ว ตาคมก็เอาอยู่ได้นั่น
เออ แม่นอยู่
หมากแล้วลงล็อกดีอะ นี่
จ้างก็บ่ได้อีก
โอ้ย เบิดเลย
จ้างก็บ่ได้อีก เอา
เอาได้ เอา แก้ แก้ก่อน แก้ก่อน
แก้ลำ แก้ลำ
ต้องแก้ แฮงแก้แฮงโดนวะ เอาเลย
สอง ปึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ อยู่บ่ ปึ๊บ 2 3 2 ทางอีก โอ้ย เอาโลด
ต้องเอาอยู่แล้ว บ่เอา เอ็งสิหน่อยไปหนา เอา ยังได้ 4-3 เอ้ย 3-2
ขาดแล้ว
เล่นมั่นใจแล้ว ฮอดหลายด้วย เออ
ตีบ่ออก ปึ๊บ ปึ๊บ ตีบ่ออกแล้ว
นะ ไว้มื้ออื่น มื้ออื่น ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สุดยอด สุดยอด แน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ก้อง ยโสธรครับ พักเที่ยงนะครับ ครับ เล่นบักฮอตตอนเที่ยงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เล่นบักฮอตครับ ตอนเที่ยง ดูแค่นี้ก่อนนะครับ